ใครมีเวลาช่วงไหนก็ขึ้นเหอะไม่เป็นไรหรอกเราอย่ามารอว่าคนนั้นขึ้นก่อนคนนี้ขึ้นหลังคนนั้นขึ้นแล้วฉันขึ้นตามอะไรนะไม่ต้องหรอกใครมีเวลาขึ้นก็ขึ้นนะFC ก็มีหลายเครื่องก็ดูถ้ามี3เครื่องก็ดู3ช่องเลยถ้ามีช่องเดียวก็แวบช่องนี้หนึ่งแวบช่องนี้หนึ่งแวบช่องนี้หนึ่งกระโดดไปกระโดดมาน่ะเหมือนพี่รันน่ะ โคราชครับ หาความดังอีหลาครับน้องมานะใช่ไหมมันหาความดังอีหลาหน่อย ถ้าจะหาความดังหวัดดีจ้ะน้องหวัดดีจ้ะน้องทีที สลับดูครับ เข้าไปดูให้จบจับเอาไปเป็นประเด็นครับอย่าให้ค่าเลยครับ เข้าไปดูให้จบจับเอาไปเป็นประเด็นเลยครับอย่าให้ค่าเลยครับเนี่ยพี่รันถึงไม่อยากให้แสงไอ้พวกนี้ไงไม่ให้แสงไม่ให้ค่าไม่หยับไม่หยิบเอามันขึ้นมาพูด แล้วพูดไปก็ไร้บอยน่ะ พี่รันว่านะพูดไปก็ไร้บอยนะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อเอ่ยเสียงเอ่ยนามเอ่ยคอมเมนต์อุ้ยมันมีเยอะแยะ ขอบคุณมากค่ะหัวใจพลังบวกนะคะขอบคุณกับน้องดอนน้องดอมเหรอ น้องดอมใช่ไหมแต่ดอกเห็ดเนี่ย พี่หัดฤทัยขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะก็เราก็ยืนหนึ่งลูกสาวเราด้วยแหละให้กำลังใจลูกสาวเราไปเรื่อยๆ เพราะสักวันหนึ่งพี่รันคงไปยืนอยู่หน้าห้านไปถ่ายหน้าห้านตามลูกสาวเราไปทุกที่ ที่ลูกสาวเราไปเล่นนะ พี่หัดฤทัยขอบคุณมากค่ะน้องดวงใจขอบคุณมากจ้ะ ก็พลังบวกเรากลุ่มพลังบวกและเป็นกลุ่มแม่แม่กลุ่มพลังเงียบ เพราะฉะนั้นเราก็ให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสโจส่งเสริมสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งเสริมเด็กๆที่อยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ เราก็รักองค์กร สนับสนุนลูกสาวเราและสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นกำลังใจให้บอสโจซื้อบัตรกลุ่มปิดได้เลยนะจ๊ะพิมพ์มาหน่อยจ้ะเดี๋ยวพี่รันจะปักหมุดไว้ให้หน่อยกลุ่มปิด 0619393915 นะคะกลุ่มปิดพี่รันเข้าแล้วนะวันที่31อ้าวแอดมินอยากจะเข้าไหมกลุ่มปิดจะได้ซื้อให้จ้ะ เฉพาะแอดมินที่มีเฟซนะพี่รันจะได้ซื้อแล้วก็ส่งให้เลย รู้สึกว่าพี่รันเข้าไปวันที่31ถึงวันที่9นะ790 บาทหรือเปล่า ซื้อนะคะวันนี้ซื้อแล้วนะคะกลุ่มปิด น้องสาวมาริหวัดดีจ้ะ ดูคลิปอีลาเอารถมาคืนพ่อโจบอสโจพูดถึงพี่รันบอกขอบคุณพี่รันมากที่สนับสนุนลูกสาวจ้าขอบคุณมากค่ะ ฝากขอบคุณกับผ่านช่องพี่รันนะจ๊ะด้วยนะคะเดี๋ยวจะไปขอบคุณบอสโจด้วยตัวเองนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะคลิปที่พ่อลูกซื้อของให้ลุงพิการนอนหน้าเซเว่นยังมีคนมาสร้างภาพเลย ไปเห็นแล้วนะพี่รันว่าเห็นแล้วล่ะ สิ่งดีๆที่ลูกสาวเราทำอีหลานน้อยทำเขาทำของเขาทุกวันเขาคิดดีทำดีคิดดีแค่คิดดีก็ได้บุญแล้วค่ะคิดดีสิ่งดีๆก็จะตามมาการที่น้องทำไม่ใช่ว่าน้องสร้างภาพหรอกพี่รันก็ทำวันนี้พี่รันก็ยังทำเลี้ยงอาหารทำโรงทานเลย 2,000 บาทมี มูลนิธิ เขา ก็ทำเกี่ยวกับมูลนิธินี่แหละเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะ ใครจะว่าเราสร้างภาพ ก็ช่างเขาเหอะ เราสร้างภาพที่ดีๆอ่ะ เราไม่ช่างภาพแบบ เฮียนะ กูไม่ได้สร้างภาพเฮียกูสร้างภาพแบบดีๆ แล้วทำไมอ่ะการที่เราสร้างภาพแบบดีๆมันไปหนักกระบาลมันกระดักหนักกระบาลมันหรือกระไรไม่ทราบนะคะ มันไปทับเส้นประสาทมันตรงไหน ใช่ไหม เอาไปเป็นประเด็น หาว่าสร้างภาพ ไอ้พวกนี้แหละเขาเรียกไอ้พวกใจพิการปากพิการสมองพิการ มันไม่เคยคิดดี คลิปที่ลูกพ่อลูกซื้อของให้ลุงพิการนอนเซเว่นก็ยังมีคนบอกว่าสร้างภาพสร้างไปเถอะค่ะลูกอุ๋งอิงน้องอุ๋งอิงนะครับพ่อหน่อยพ่อเอก บอสโจถ้าสร้างภาพแบบนี้สร้างไปเลยจ้ะนะสร้างไปเลยถ้ามันจะพูดว่าเราสร้างภาพ ก็ช่างมันถ้าเราจะสร้างภาพแบบสิ่งดีๆแบบนี้ เติมไลค์ให้พี่รันด้วยนะคะ ภาพสุดประทับใจสองพ่อลูกหน้าเซเว่นเมื่อคืนนี้เมื่อคืนดีกว่าครับถูกต้องค่ะน้องก็มีน้ำใจน้องโอ้โหลูกสาวเราไปเซเว่นไปถ้ารถลูกสาวเราไปจอดที่เซเว่นไหนแล้ว ทุกคนที่คนที่อยู่ข้างๆเซเว่นหรือว่าไม่ว่าหมาแมว ที่อยู่ข้างเซเว่นเขาได้อิ่มได้รับทานกันหมดพี่รันว่านะ นี่แหละเป็นสิ่งดีๆที่ลูกสาวเราทำ ขอบคุณมากค่ะน้องสาวมาลิมานิดขอบคุณมากนะคะ กลุ่มปิด โอเค ปักหมุดซะหน่อย กลุ่มปิดอ้าวอีกแล้วค่ะเป็นอีกแล้วค่ะพี่รันว่าสงสัยจะเป็นที่คลื่นหรือเปล่าเป็นที่ ฝนตกฟ้าร้องด้วยแหละ กลุ่มปิดเหมา1 ถึง 9เหมา9วัน770 บาทใช่พี่รันเข้าแล้วนะ เข้าแล้วค่ะเอาแอดมินของพี่รันใครมีกลุ่มใครมีเฟซมั่งน้องมั่งมี น้องทีทีจะได้ซื้อแล้วก็ได้ส่งไปให้จะเอาไหม จะ700เหมา3วัน270 บาทวันต่อวัน99ทักที่เพจสาวน้อยจ้ะขอบคุณมากนะคะอีหลาทำด้วยใจครับ แม่นคนเราถ้าทำด้วยใจนะพี่รันว่าโทรศัพท์เกี่ยวกับเน็ตแล้วล่ะ นะเกี่ยวกับเน็ตแล้วล่ะ ทำด้วยใจไม่หวังผลตอบแทนสิ่งที่ตามมาก็คือได้รับแบบบริสุทธิ์อ่ะ มันก็ตามมาแบบบริสุทธิ์อ่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณหฤทัยนะคะชาบูติคนที่เม้นว่าน้องสร้างภาพเป็นติ่งเก่าของช่างแต่งหน้าคนเก่าคนนี้ว่าน้องประจำอ้าว ว่าซ่าน เป็น FC ของช่างหัวมันน่ะเหรอ พี่รันว่าเขาก็ไม่ได้มายุ่งแล้วนะเขาก็ไม่ได้มายุ่งมาเกี่ยวแล้วนะเขาก็ต่างคนต่างอยู่แล้วนะ ช่างหัวมันเนี่ยใช่ไหมล่ะก็ตั้งแต่เขาเข้าไปที่เข้าไปแต่งหน้าที่พรพเราก็ไม่เคยพี่รันก็ไม่เคยติดตาม พี่รันก็ไม่เคยใส่ใจไม่เคยเอาไปดูไม่ตั้งนั่นแหละตั้งแต่ที่เขาไป แต่งหน้าที่เขาบอกว่าอุ้ยแม่คุณแม่ต่างประเทศเขาจะแต่งหน้าให้น้องคำไหล ปิดฤดูกาลนั่นน่ะโอ้ยมันสิว่าวออกมามันลงชุมชนแล้วมัน ก็เห็นมันเด้งเข้ามาชุมชนนั่นแหละก็เลยรู้ ที่ไหนได้โป๊ะแตกไม่มีหรอกค่ะ เฟกทั้งนั้นเลยของลูกสาวเราเนี่ยไม่เฟกของจริงจ้ะ ขอบคุณมากนะคะพี่รันพูดดีมากค่ะขอบคุณกับน้องมานิ มันทำกันเป็นกลุ่มเป็นขบวนแน่นอนจ้ะถูกต้องค่ะลูกพ่อแลมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะเราก็จะทำเป็นขบวนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราตั้งเป็นขบวน ถ้ามันเป็นขบวนรถทัวร์เราขบวนรถไฟไงใช่ไหมล่ะ มันทำกันเป็นกลุ่มเป็นขบวนการครับเพื่อให้ภาพลักษณ์อีหลาน้อยและบอสโจเสียหายส่วนมากมาจากกลุ่มหมอรำ ดอมดอทดอมคอมผมไปตามมาเยอะแล้วมันเตะผมออกจากกลุ่มเลย <laughs> แล้วจะทำอย่างไรอ่ะทำอย่างไรไม่ให้มันเตะออกจากกลุ่มได้อ่ะฮะ ใช่พี่รันพวกอคติครับ มันตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันตั้งเป็นขบวนพี่รันถึงบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่อย่าแตกแยก อย่างพี่รันเนี่ยยังโดนขัดแข้งขัดขาเลยในการที่พี่รันขึ้นช่องทำช่องขึ้นมาเชียร์ลูกสาวเราเนี่ยเชียร์อุ๋งอิงเชียร์บอสโจเนี่ย มันไม่ใช่แหละมันไม่ใช่คนไกลหรอกคนใกล้ๆนี่แหละ ไอคนทำ YouTube ด้วยกันนี่แหละ นะ เขากลัวบางคนก็กลัวว่าช่องเรานี่จะยิ่งอุ้ยบอสโจอย่าเอ่ยชื่อถึงพี่รันเลยนะไม่จำเป็นอย่าเอ่ยเลยค่ะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมมันอิจฉา ยิ่งบอสโจเอ่ยชื่อพี่รันนะจ๊ะบ่อยๆนะมันยิ่งอิจฉาใหญ่เลย นะ ไม่จำเป็นอย่าเอ่ยชื่อพี่รันเลยนะคะพี่รันไม่อยากพี่รันไม่อยากช่องพี่รันไม่อยากโดนยิงโดนรายงาน ก็คนกันเองนี่แหละค่ะ มีนักร้องดังๆทั่วไปไปนั่งจับมือคนยากไร้ เดี๋ยวก่อนนะใช่พี่รันปกติมีนักร้องดังทั่วไปได้นั่งจับมือคนยากไร้ของพี่รันไม่โอ้โหพี่รันไม่เดือดร้อนให้ตายเถอะไม่เดือดร้อนจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นพี่รันอยู่ของพี่รันคุยของพี่รันโอ้ยหมอเมาะแม่แม่คุยสนุกสนุกไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปแข่งขันกับใครกูมีเวลาขึ้นก็ขึ้นไม่มีเวลาขึ้นก็ไม่ขึ้น แต่ก็เชียร์ลูกสาวเราอย่างหนึ่งลูกสาวเราตลอดแต่อย่าให้ค่อยได้กลับเมืองไทยนะจ๊ะถ้าค่อยกลับเมืองไทยนี่บอกก่อนนะคะค่อยจะตามลูกสาวเราทุกคลิปทุกไลฟ์ทุกการแสดง พวงมาลัยก็จะคล้องทุกรอบนะคะ น้องโจด้วย มีรักๆดังๆทั่วไปนั่งจับมือคนยากไร้หน้า117 7/11สวัสดีครับพี่รันพี่สุริยาขอบคุณนะครับพลังบวกได้แต่สิ่งดีๆดึงดูดสิ่งดีๆคนดีๆขนาดช่องกู2 เดือนนะ2 เดือน 2 เดือนได้1,000 กว่าบาท3 เดือนได้2,000ได้2,800ได้2,500 <laughs> เนี่ยยังไม่ทุกข์ไม่ร้อนเลย แล้วก็2,000 กว่าน่ะเอาไปทำทานเอาไปทำบุญเอาไปทำบุญด้วยเอาไปทำบุญทุกเนี่ยพี่รันทำบุญไปแล้วนะ2,000นะคะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็ก ร่วมกตัญญูมูลนิธิกตัญญู สายใต้ พี่รันร่วมไปแล้วนะทุกคนที่มาเข้าช่องพี่รันก็ได้บุญด้วยนะอธิษฐานเอาเด้อวันนี้ทำวันนี้ทำวันนี้นะคะทำวันนี้เราก็อธิษฐานเอานะอธิษฐานเอาจ้ะเราจะได้ถูกหวยรางวัลที่1พรุ่งนี้นะคะ3 ตัวแล้วก็2 ตัว3 ตัวทุกคนได้บุญทุกคนได้บุญหมดเลยนะเพราะพี่รันบอกช่องพี่รันนะจ๊ะรวม FC เดี๋ยวจะเอาคลิปให้ดูนะ2,000ช่วยคุณยายคุณยายเขาขายแล้วฝนมันตกด้วยแถวทางใต้นะ ก็เลยซื้อ ก็ พี่รันก็ search ดูอ่ะอันไหนที่เราช่วยได้เราก็ช่วยแต่เป็นมูลนิธิ ทำให้มูลนิธิ มันจะได้ไม่โดนหลอกไง เข้ามาในชีวิตจะเสียเวลาในโอกาสได้แต่สิ่งดีๆดึงดูดสิ่งดีๆคนดีๆเหตุการณ์ดีๆสถานการณ์ดีๆเข้ามาในชีวิตจะเสียโอกาสในสิ่งลบๆสูญเสียโอกาสสิ่งดีๆมาในชีวิตลบคิดลบชีวิตก็จบอยู่กับสิ่งลบทำลายชีวิตโอกาสตนเองถูกต้องค่ะ คิดดีทำดีคนเราคิดดีสิ่งดีมันก็ต้องตามมาอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมอิจฉาอย่างเดียวพออย่าเอาลิษยาเข้าไปด้วยถ้าเอาลิษยาเข้าไปนะคะมันไปเกาะกลุ่มหัวใจ แล้วก็มันมีแต่ หายนะพี่รันว่านะ เราทำไม่ได้อย่างเขาเราก็อนุโมทนากับเขาเราอย่าอิจฉาอย่าลิษยาพี่รันว่า พี่สุริยาขอบพระคุณมากค่ะพี่สามารถขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะหัวใจพลังบวชพี่สรายุทธ ขอบคุณมากค่ะนางภาษาอังกฤษทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุก